พิธีพระราชทานเพลิงศพกรณีพิเศษนางประยูรยมเยี่ยมหรือ MaePrayoon ศิลปินแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ที่วัดสาลวันนครปฐมเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา มีคนใกล้ชิดและลูกศิษย์ลูกหาร่วมไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้ายอย่างคับคั่ง อาทิไวยพจน์เพชรสุพรรณศิลปินแห่งชาติ และบุษบาดาวเรือง รวมถึงเบิร์ดธงชัยที่เคยร่วมงานกับ MaePrayoon เมื่อเกือบ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ในคอนเสิร์ตแบบเบิร์ดเบิร์ดเผยว่าเสียดายปูชนียบุคคลของชาติที่เป็นคลังความรู้ด้านศิลปะการแสดงพื้นบ้านของไทย
ท่านเป็นเป็นราก เป็นรากจริงๆของของของศาสตร์ทางด้านนี้นะครับ ของรามนาของการใช้ภาษาไทยที่ที่เฉลียวฉลาดมาก เป็นการใช้ภาษาไทยที่ ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้น การเอาเยี่ยงอย่างในทุกๆเรื่องในการทำงานขยันหมั่นเพียรนะครับ แล้วก็การรักภาษาการรักขนบธรรมเนียมยังยืนหยัดอยู่มันเป็นลำตัดอย่างเงี้ยนะครับเพราะ คือพี่เบิร์ดได้อะไรเยอะจากท่านมากๆครับ
กรณีพิเศษค่ะแด่ MaePrayoon ยมเยี่ยมศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงประเภทลำตัดประจำปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ซึ่งเสียชีวิตลงด้วยโรคหัวใจและไตวายเรื้อรังเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาเมื่อวานนี้นะคะก็มีเพื่อนศิลปินและลูกศิษย์เดินทางมาร่วมไว้อาลัยเป็นจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นคุณไวยพจน์เพชรสุพรรณอาจารย์ไพจิตรสุภวารีคุณชินกรไกรลาศรวมไปถึงพี่เบิร์ดธงชัยแมคอินไตย์นะคะซึ่งเคยร่วมงานกับ MaePrayoon ในคอนเสิร์ตแบบเบิร์ดเบิร์ดเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วค่ะและตอนนี้ก็นับถือกันเหมือนลูกเหมือนหลานนะคะก็ได้เดินทางมาพร้อมกับพี่เล็กบุษบาดาวเรืองคุณนกน้อยพรพิชิตผู้จัดการส่วนตัวเพื่อที่จะมาร่วมไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้ายค่ะพี่เบิร์ดให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับ การสูญเสียปูชนียบุคคลที่มีความสำคัญทางด้านศิลปะวัฒนธรรมไทยท่านนี้ว่าเป็นการสูญเสียครั้งสำคัญในวงการศิลปะวัฒนธรรมของชาติค่ะ
คือท่านเป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งของเราเลยนะครับ เป็นเหมือนแม่ของพวกเราว่าด้วยด้วยความศักดิ์สิทธิ์ในวิชาชีพด้วยที่สิ่งที่เราได้จากการแสดงร่วมกันจากการทำงานร่วม MaePrayoon เป็นคนที่ เป็นคนที่ เป็นคนที่เมตตาแล้วก็เป็นคนสนุกสนานตลอดเวลา แม่ก็เป็นคนหนึ่งซึ่งซึ่งซึ่งยึดแล้วก็ พยายามพยายามเหนี่ยวรั้งให้ให้ให้ลำตัดยังอยู่จนถึงวันนี้ ท่านเป็นท่านเป็นปูชนียบุคคลท่านหนึ่งของพวกเราคนไทยครับ
ค่ะส่วนอดีตคู่ชีวิตของ MaePrayoon นะคะพ่อหวังเต้ค่ะก็ไม่ได้มาร่วมงานด้วยนะคะเนื่องจากว่าท่านก็ป่วยเป็นโรคอัลไซเมอร์แล้วก็พักรักษาตัวอยู่ที่บ้านแต่ว่าก็ทราบเรื่องนะคะที่ MaePrayoon เสียชีวิตค่ะส่วนในเรื่องของการนำอัฐิไปลอยอังคารก็ยังไม่ทราบนะคะว่าจะไป ลอยอังคารที่ไหนค่ะ
ก็เหลือเพียงตำนานและความทรงจำอันทรงคุณค่านะครับสำหรับการจากไปของปูชนียบุคคลในวงการลำตัดนะครับอย่าง MaePrayoon ครับซึ่งเมื่อวานนี้นะครับที่วัดสารวันจังหวัดนครปฐมก็ได้จัดให้มีพิธีพระราชทานเพลิงศพกรณีพิเศษ MaePrayoon นะครับหรือในชื่อเต็มว่านางประยูรยมเยี่ยมศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงประจำปี สองพันห้า ร้อยสามสิบเจ็ด ซึ่งก็จากไปด้วยโรคหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมา ขณะอายุได้ เจ็ดสิบเจ็ด ปีครับ ซึ่งบรรยากาศภายในงานก็เต็มไปด้วยลูกหลานนะครับในวงการลำตัดพร้อมด้วยบุคคลอันเป็นที่รักและก็เคารพ รวมไปถึงนะครับซูเปอร์สตาร์ครับอย่างพี่เบิร์ดThongchaiที่เคยร่วมงานกับ MaePrayoon ก็มาร่วมไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้ายด้วยล่ะครับ
เพราะว่า MaePrayoon เป็น ศิลปินแห่งชาตินะครับ แล้วก็มีภูมิปัญญาเรื่องเรื่องศิลปวัฒนธรรมนี่เป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็คือท่าน เมตตาพวกพี่เบิร์ดบ้าง คือคือทั้งทีมงานทั้งอะไรเลยนะครับ ก็ สอนแล้วก็ให้ความเป็นกันเองตลอดเวลานะครับแล้วมีวันหนึ่งพี่เบิร์ดอยู่ในในแบบเบิร์ดเบิร์ดนะครับ พี่เบิร์ดไม่สบาย และการแสดงจะเริ่มแล้ว MaePrayoon ถอดพระคล้องคอพี่เบิร์ดเลยว่าขอให้ลูกหาย ขอให้ลูกหายทันการแสดงนะครับ ท่านเป็นเป็นราก เป็นรากจริงๆของของของศาสตร์ทางด้านนี้นะครับ ของรามนาของการใช้ภาษาไทยที่ที่เฉลียวฉลาดมาก เป็นการใช้ภาษาไทยที่ ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นการเอาเยี่ยงอย่างในทุกๆเรื่องในการทำงานขยันหมั่นเพียรนะครับ แล้วก็การรักภาษาการรักขนบธรรมเนียมยังยืนหยัดอยู่มันเป็นลำตัดอย่างเงี้ยนะครับเพราะคือพี่เบิร์ดได้อะไรเยอะจากท่านมากๆครับ
ทาง True Insight ก็ขอร่วมไว้อาลัยต่อการจากไปของบุคคลอันทรงคุณค่าท่านนี้ด้วยนะคะ